สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ ต้นไผ่เหลียงหรือไผ่บ๊ะจ่างนะคะไผ่ห่อบ๊ะจ่าง ตัวนี้เป็นต้นพันธุ์ของทางสวน มาถ่ายคลิปให้พี่ๆได้ชมกันค่ะ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะที่มีใบใหญ่แล้วก็ใช้ประโยชน์ทางใบแล้วก็ทางลำได้นะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้จะนิยมใช้ใบของเขานะคะ ไปห่อบ๊ะจ่าง เนื่องจากว่าเป็นไผ่ที่มีใบใหญ่ ตัวนี้เขาก็จะใหญ่ได้กว่านี้อีกนะคะ เท่าฝ่ามือเลย ด้านบนก็จะใหญ่ ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ สังเกตว่าด้านหลังของใบนะคะ เขาจะมีขนนุ่มๆนะคะ เวลาเราจับก็จะให้ความนุ่มคล้ายๆกำมะหยี่นะคะ นุ่มมาก ตัวนี้ยังเป็นใบเก่าอยู่นะคะ เขาก็จะมีขนาดที่ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะจะด้านบนที่เขาแทงหน่อออกมาใหม่นะคะ เขาจะใหญ่ ใหญ่มากเลยค่ะใบนี้ ไผ่บ๊ะจ่าง หรือไผ่เหลียง สวนธนภัทรสกลนครค่ะ พี่ๆท่านใดมีข้อมูลอยากสอบถามเกี่ยวกับต้นพันธุ์ไผ่ของทางสวนนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์ได้ค่ะที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ